นี่ครับ ย้ายจุดนะครับมืดแล้วด้วย ดูท้องฟ้าครับเพื่อนๆมืดตึ๊บ ก้อนเบ้อเร่อเลยมืด เราย้ายมาจุดนี้แต่ปลาขยงเยอะนะ นี่ จุดนี้คือปลาขยงแหล่งปลาขยงเลยนะครับนี่
ปลานู่นไปไหนเนาะ
อยู่บนรถ โห เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าจุดนี้เป็นไงจุดเมื่อสักครู่ที่ตกได้ประมาณสิบกว่าตัวได้น้อยนะทั้งทั้งที่วันนี้แดด หายไปฝนน่ามาแล้วนะปลาน่าจะกิน กลับไม่กินนะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจุดนี้เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับตอนนี้ก็ลง ลงเบ็ดไว้สี่คันนะครับ แบ่งกันตกคนละฝั่ง เพราะกระจายความเสี่ยงนะเพราะว่าบางทีปลามันอาจจะ อยู่คนละจุด แต่วันนี้น้ำเยอะนะครับฝนมันตกด้วย น้ำเยอะ นี่ครับแต่ปลายังไม่ตอดเลยนะ แต่ปลาวันนี้ไม่ค่อยฮุบเลยนะไม่ค่อยขึ้นเหมือนที่เคยตกได้เยอะๆนิ่งๆนะช่วงนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะมีปลาไหม ฝนมาอีกแล้ว เพื่อนๆฝนตกอีกแล้วครับ นั่น ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดครับ ตกปลากลางสายฝน นะ ตกปลาไปตกปลามาดูนะครับ ลุงขึ้นเฉยเลยสองชั้นด้วยนะนี่ครับ เห็นลุงไหมครับเพื่อนๆสุดยอด หลังจากฝนตกนะครับนี่แดดออกอีกแล้ว และมาตกตรงหน้าท่อนี้นะครับ ได้ไปสองตัวแล้วนะไม่ทันได้ถ่ายนะฮะ ก็เลยมาตกตรงหน้าท่อ นี่ครับแดดแรงเลยแหละ ปลาหลาดขึ้น ปลาหลาดขึ้นนะฮะ แสดงว่ามีปลาหลาด น้ำฝั่งคลองฝั่งนู้นมันดำๆปลาน่าจะหนีมาฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราลุ้นกัน เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่างตกปลามีลุงสองชั้นเลยนะ นี่ครับ ทางซ้ายมือเห็นไหมครับนี่สองชั้นเลย ซึ่งฝนมันเพิ่งตกแล้วมันหยุดแล้วมันตกมาสองสามรอบเลยนะ นี่ครับ กำลังเดินย้ายจุดตกแล้วอันนี้ลุงขึ้นโอ้โห สวยงามนะครับ นี่ มีดอกสโหน่ให้เก็บด้วยนะครับวันนี้ นี่ เป็นไงครับธรรมชาติ หาอยู่หากินสไตล์บ้านทุ่งนะครับ นี่ เมื่อกี้ปลากระหลาดมันขึ้นตรงนี้เยอะนะ เราก็เลยย้ายมาตก แต่ตอนนี้ฝนหลังจากฝนตกนะ แดดมันก็ออกนะครับ นี่ครับยังไม่กินเลย นี่นะครับ ดูนะครับ
เก็บให้หน่อย
ดูครับเพื่อนๆ หมอใหญ่มาก มันต้องใช้ อันนี้เลยนะ อืม นี่ครับปลาหมอ คือไซส์ใหญ่มาก อุ้ย อุ้ย หมอใหญ่ โหกลืนด้วยนะครับนี่ คือกินกินคือกินลึกมากครับ ปลาหมอไซส์นี้คือหมอใหญ่นะครับ นี่ นี่ครับยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจเราก็ ย้ายจุดตก ย้ายจุดตกนะครับ อ่าในในคลองนี้มันมีปลานะ แต่คราวนี้มันล้นออกมานะ มีปลาน่าจะหลุดออกมาจากในร่องเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาตกร่องเล็กนี้ดีกว่าครับ ผมว่ามันน่าต้องมีปลาหมอบ้างแหละ นี่ แสงใกล้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆดู แต่ก็ยังไม่ได้เลิกนะครับนี่ยังตกอยู่ เพราะว่าในร่องนี้มันก็เป็นร่องเล็กๆ เผื่อมีปลานะครับ วันนี้ตกทั้งวันก็ได้ไปเยอะอยู่นะ แต่เพิ่มกิโลไม่อยู่ก็เลยไม่สามารถชั่งได้นะ แต่ผมว่าน่าจะเกือบสองโลแหละ มีทั้งปลาดุก ปลาขยงนะครับ แล้วก็มีปลาฉลาด ไม่ติด นู่นทางวัด วัดแต่ไม่ติด อันนี้รอลุ้นปลาหมอผมสิ แต่น้ำมันตื้นนะ น้ำตื้นมาก เดี๋ยวรอลุ้นดูครับ นี่ครับ ได้ปลาหมออีกหนึ่งหน่วย ตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่เลย ของผมมันตอดไหม ไม่ตอดเดี๋ยวเราจะย้ายไปแม่น้ำละ